ได้ยินปัญปัญพูดแล้วผมเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องชื่นใจนะครับกับสิ่งที่ปัญปัญได้พูดออกมาเพราะบารมีของอีหล่าอุ๋งอิ๋งแท้ๆพี่น้องครับเอากราบสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำสุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งและขอบคุณไปยัง เอฟ ซี น้องปัญปัญทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะครับบ่ว่าสิเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้เช้านี้นะครับเป็นคลิปแรกของมือคลิปแรกของเว้นมีอีหยังมาเล่ามากล่าวสู่พี่สู่น้องฟังนะครับหลังจากที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ไปทำการแสดงที่ชลบุรีเมื่อคืนนี้นะครับหลายนะครับบรรยากาศนะครับความอบอุ่นหลากหลายบรรยากาศด้วยกันนะครับพี่น้องครับความอบอุ่นอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเวทีใดไปมองใดทำการแสดงอยู่ไสนะครับเฮาสิเห็นบรรยากาศแบบนี้พ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับขนาดปัญปัญบอกว่าย่ำหัวค่ำนึกว่าบ่มีคนนะครับพี่น้องหลังจากนั้นมาค่ำมาค่ำมาคนเต็มอาญะพะนะชื่นใจแห้งเพิ่นว่าพี่น้องครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องผมอยากให้ไปฟังคำพูดของปัญปัญท้ายคลิปนะครับพี่น้องครับผมขออนุญาตทางด้านเสียนนท์เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาเป็นองค์ประกอบของเฮานะครับและขออนุญาตตัดบางส่วนบางตอนมาให้พี่ให้น้องได้ฟังได้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะกล่าวจะพูดต่อไปนี้มันเป็นความจริงบ่หรือว่าผมแต่งผมเติมนะครับเพราะบารมีอุ๋งอิ๋งจริงๆบ่พี่น้องครับฟังเบิ่งแล้วซอยผมวิเคราะห์แน่นะครับพี่น้องซึ่งตามที่ผมเบิ่งตามที่ผมเห็นตามที่ผมได้ยินได้ฟังมานี่คือนะครับปัญปัญนะครับผู้ติดตามตอนนี้จะถึง หนึ่งแสน คนแล้วนะครับใน YouTube ปัญปัญลำเพลิน Official นะครับด้วยพลัง เอฟ ซี พลังเงียบของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ครับให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับหลังจากที่เพิ่นนะครับได้มา on tour ก็ว่าได้เนาะมินิคอนเสิร์ตร่วมจอยกันนะครับเช่นเช่นเดียวกับน้องปอมแปมฤดูกาลที่แล้วพี่น้องครับมาแป๊บเดียวนะครับแค่มามินิคอนเสิร์ตทัวร์มินิคอนเสิร์ตแป๊บเดียวพี่น้องครับ สองสาม เดือนเห็นบ่ผู้ติดตามขึ้น สี่ห้าหมื่นเห็นบ่ครับนี่เช็คเช่นเดียวกันครับปัญปัญมาแล้วครับครั้งนี้นะครับและเป็นอีกหนึ่งนางเอกสำคัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ยืนยันแล้วว่าจะยืนหยัดยืนยงอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้าอย่างเต็มตัวพร้อมด้วยนะครับได้มา on tour มินิคอนเสิร์ตรอบนี้ ซึ่งเป็นผลดีนะครับที่ได้มาถ่าย YouTube มาทำคลิปนะครับก่อนหน้านี้ปันปันบ่ได้คอยถ่ายเห็นบ่พี่น้องครับถ่ายไปกับคนเบิ่งกับบ่หลายแต่ณตอนนี้นะครับ เขาไปเบิ่งโหลดครับช่องปันปันหลักหมื่นขึ้นครับพี่น้องครับ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่นขึ้นครับพี่น้อง อันนี้คือได้รับการตอบรับจาก เอฟ ซี นะครับเพราะทุกวันนี้เห็นบ่พี่น้องครับ เฮาสิเห็นปันปันกับอุ๋งอิ๋งอยู่คู่กันอยู่ตลอดพี่น้องเห็นบ่ครับร้องเพลงพี่น้องหยอกล้อเล่นกัน มันเป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะครับผมในนามแอดมินคนมักหมอลำในนาม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นศิลปินรุ่นพี่และศิลปินรุ่นน้องเนาะพี่น้องเนาะอืม ซึ่งเฮาบ่เอาว่าผู้นั้นเด่นผู้นี้ดังกว่าไผแล้วกันนะครับ ทุกคนมีส่วนสำคัญ กับองค์กรนี้นะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี ของคนมักหมอลำคือกันนะครับไปให้การตอบรับไปเบิ่งไปติดตามของเพิ่นนะครับเพราะปันปันคือคนมีคุณภาพอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งเดินทางมาสายเดียวกันกับพี่สุสายใยนั่นเองพี่น้องครับเออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เพราะบารมีอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้ปันปัน นะครับได้มีกำลังใจที่จะถ่ายคลิปนะครับ ต่อๆไปพี่น้องเออซึ่งปันปันได้ยืนยันออกมาแล้วว่าไปวงใหญ่คือกันครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปันปันกสิหาเวลาเดินหน้าถ่ายคลิปเช่นเดียวกันกลับมามินิคอนเสิร์ตเพื่อให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ฟังไปน้ำกันพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับ อีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากพูดอยากขอบพระคุณจากใจนะครับพี่น้องครับ เออพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักทุกๆหลังนะครับและที่ขาดบ่ได้เลยคือ บ้านฮักฟ้าใสพี่น้องครับบ้านหลังนี้นะครับมี แอดมินภาคสนามไปติดตามทายติดตามภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบ้านฮักหลังนี้อบอุ่นเสมอนะครับบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่ฮักอีหล่าด้วยใจจากใจแอดมินคนมักหมอลำนะครับพี่น้องครับเออซึ่งนะครับผมก็ได้นำภาพบรรยากาศเนาะ ยังว่าอะไรที่ผมบอกไว้แต่แต่ต้นนะครับจะขอนำภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศจากช่องเสียโนดมาฝากพี่ตอนน้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ถ้าเกิดผมกล่าวผิดพลาดประการใด วาจาใดที่มันกล่าวออกไปแล้วบ่ถูกใจขออภัยไว้ณที่ตรงนี้บ่มีเจตนาบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เจตนาดีๆอยากเล่าอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันสิตามมาเองนะครับพี่น้องครับฮักด้วยใจทำด้วยใจครับไป
มื้อนี้กำลังใจล้นหลามเลยเนาะพี่ปันเนาะ สุดอีหลีมื้อนี้
คนหลายแห่งตอนแรกว่ามันบ่ค่อยมีคนนั่ง
ตอนแรกคิดว่าบ้าน
แมน
เด็กมาเอาออกไปอีกรอบบ่แม่นละจ้า
หรือว่าอีเต็มลานละ
แล้วเขาก็ลุกขึ้นเต้นเกือบทุกโต๊ะเลยนะ นั่งนิดเดียวอ่ะ แบบมั่นอ่ะ
ครับ
ดีใจจังเลย
ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามช่องพี่ปัญปันด้วยนะครับ ตอนนี้คือมางานมินิเพื่อจะมีเวลาถ่ายบ่คือกับไปวงไงเนาะ
ไปว่องไงกับสิไปจอบไทยแล้วค่ะเพราะว่าจะหาช่วงไป
ครับ ตอนนี้ยอด subscribe ขึ้นเยอะมากข้าวด้วยเขาทุกคนเลยบอก
เยอะมาก แม่นค่ะ จากการเชียร์ของ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแล้วก็
ครับ
ทีมพี่ๆทุกคนช่วยค่ะช่วยช่วยดันต่อ
ครับ จักคนแล้วตอนนี้
เก้าหมื่นสองหามั้งค่ะ
อ่า เดี๋ยวก็ฮอดแสนแล้วพี่น้องครับ ช่องปันปันลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อครับนี่
ยังไงส่งท้ายด้วยซิงเกิลนี้กันแล้วกันนะสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยนะฮะขอบคุณลูกค้าสำหรับ เอฟ ซี โอเคครับผมขอบคุณมากด้วยครับสำหรับลูกค้าที่ขอเพลงขึ้นมาครับผมของเสกโลโซจัดให้ครับผม รับได้ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ ครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม และวันที่สิบเอ็ดเจอกันแน่นอนครับผมแม็กอภิสิทธิ์นะครับผมสิบแปดครับผมแอนออนดีครับผมกับบอยพิสิทธิ์ใส่นะยังไงฝากด้วยครับสำหรับเดือนสิงหาครับผมกับคอนเสิร์ตดีๆด้วยนะฮะ
ดีใจครับพี่น้องครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาส่ง ครับถ่ายรูปพวกองหญิงก็จะได้เดินทางต่อแล้วครับนี่ อ่าสอนพ่อแม่ เอฟ ซี ครับมาส่งหญิง
เห็นมาทุกคนแล้วผู้ใดบ่ไป
เธอจำนานฉันได้พวกอุ๋งอิ๋ง
ไปไปไป ไปนอนอพาร์ตเมนต์สอบต้นเลยสัน
ไปอุ๋งอิ๋งเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปลุยงานต่อนะครับ
เห็นไหมล่ะ
บ่ได้แตะมือน้ำบ่ได้แตะมือน้ำ